มหาาสีก็มากควาว่าเป็นการเตือนคือพวกเราทุกคนเนี่ย่างคนต่างมีสมาธิกันมาแล้วแต่ว่าสมาธิที่เป็นธรรมชาตินั้นเป็นสมาธิที่เกิดขึ้นกับตัวของเรามาอยู่แล้วในขณะนี้เราพากันทำสมาธิที่สร้างขึ้นมาใหม่ การทำสมาธิสร้างขึ้นมาใหม่นี่เป็นประโยชน์มหาศาลเพราะว่าหลวงพ่อมาคราวนี้หลวงพ่อพยายามที่จะอธิบายเรื่องพระวังไม่งั้นโยมไม่ค่อยเข้าใจว่ามันเป็นพระวังมันเป็นยังไงพระวังนะั้นน่ะถ้าเรานอน,อนหลับเมื่อไรนะั่นเขาเรียวกว่าเข้าพระวังถ้าจิตไม่เข้าผะวังเราก็นอนไม่หลับ ทีนี้ถ้าคนจะตายก็เหมือนกันถ้าหากจิตไม่เข้าพวงไมันก็ไม่ตายแล้วจิตจะออกจากร่างเมื่อไรนี่จะต้องผ่านพ่าวังทีนี้เราเนี่ยได้ทำร่าวังสร้างขึ้นเนี่ยมันเป็นพ่าวางที่เราจะรู้ตัวพว่าวางที่เป็นธรรมชาตินั้นไม่รู้ตัวแล้วก็แล้วไปแต่พ่าวางของสมาธินี เราทํำสีไรนี่พระวังมันต้องเข้าต้องเข้าทุกคนไม่มีไม่มีพลาดแตเข้าน้อยเข้ามากกว่าสุดแล้วแต่เพราะว่านึกพุโทโธก็้ไปแล้วพระวังมันก็เกิดขึ้นพอพระวังเกิดขึ้นแล้วนี่เราจะได้ผลจากพระวังนี่คือความจำนาญความจำนาญในพระวังนี่จะทำให้ชีวิตในข้างหน้าของเรานี้ปวดปรงุงเพราะว่า การเข้าพวังเนี่ยถ้าเราไม่มีสติผมมีสติก็สุดแล้วแต่กรรมมันจะพาไปอีนี้พอเรามีสติเราเลือกหนทางได้เพราะฉะนั้นเวลาที่เราทําสมาธิแม้ว่าจะสับประงกจะอะไรก็แล้วแต่อะไมันไปขออย่างเดียวว่าเ,เราทําสมาธิให้จิตมันสงบเข้าภวังเสีย เมื่อเขาวางแล้วครั้งหนึ่งสองครั้งสามครั้งร้อยครั้งพันครั้งนับเมื่อพวางเราทำได้มากขนาดนั้นแล้วเนี่ยมันจะเกิดความชำนาญเหมือนกันกับคนขับรถเนี่ยหรือเหมือนกันกับคนเขียนหนังสือเนี่ยหลับตาเขียนได้ชำนาญขับรถม,มือแต่นิดเดียวไม่ต้องไม่วุนวายอะไร ไอ้คนที่ไม่ชำนาญนั่นจับเดี้ยนี่เลี้ยนนั่นชนคนไปอย่างนี้เก็ดขึไม่จำบนาำดังนี้ชีวิตของเราเนี่ยมันไม่ใช่เลือกได้เรามานี่เราก็มาตามกรรมที่เราได้สร้างไว้แต่ทีนี้เรามาเลือกได้ตอนที่เรามาทำสมาธิสมาธิทิตสร้างขึ้นอยู่เพราะฉะนั้นประโยชน์มหาศาลที่สุดก็คือการทำสมาธิให้จิตเขาพวง พอเราจิตเข้าพว,วังเนี่ยเราจะเราจะไปเห็นในสิ่งที่เราต้องการเช่นอย่างเราคิดอะไรไม่ออกหรือว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไปสูงทางตันหรือว่าไปประสบงานอะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้นที่เราแก้ไขไม่ได้บางทีก็มันก็หนักบ้างเบาบ้างอกานเนี่ยถ้าเราทำจิตนี่เข้าพระวังไปได้แล้วเนี่ย มันจะมันจะไปเป็นตัวเตือนเราเมื่อเกิดความชำนาญในพระวังแล้วเนี่ยความละเอียดของจิตนี่มันจะเกิดขึ้นเพราะว่าการที่เราจะเข้าไปสู่ความสบายเนี่ยเราเพียงแค่นิดเดียวเขาเรียวกว่าชากระบกระบะผู้มูและปลิ้นแป๊บเดียวยมันเข้าไปแล้วมันนั่งปั๊บเข้าปุ๊บนังบบน่งเพราะเข้าปุ๊บนี่มันหมายความว่า มันทำนานถึงแม้ว่าเราจะไปเกิดเหตุการอะไรเกิดขึ้นเนี่ยมันจะมาสันทีเพราะว่าการทำภาว,วังเนี่ยจิตของเราไม่ใช่ว่าเราไปทำที่อื่นมันทำอยู่ที่จิตของเราไอ้ที่ของเราที่มันจะตายเนี่ยไอ้จะต,ตัวนี้มันจะไปแล้วกอจิตของเรานี่ที่มันสังการให้เราทำอะไรต่าาๆนี่ก็จิตของเรา ทีนี้มาจิตของเราเข้าผวังไปแล้วนั่งสมาธิบ่อยเข้าผวังบ่อยมันก็เกิดอภิญานขึ้นในจิตใจเราก็ไม่ต้องสงสัยว่าสมัยคนที่เขาทำสมาธินี่เขาเก่งนะสามารถพูดได้ชาชานสามารถทำริได้สามารถทำสิ่งที่ก็ะืดินทำไม่ได้แต่ว่าเขาทำได้นี่ก็คือการชำนาญในการเขาพวัง พราะฉะนั้นจะไปคิดว <oples> <pain and> <out> ่าการทําสมาธิเน <mie> <in trouble> ี่ยทาแล้วๆกันทาแล้วๆกันไม่ใช่ไม่แล้วกันทาแล้วมันเป็นของเรานิดนึงก็เป็นมากก็เป็นความมันเนี่ยไอความชานาญนั้นเนี่ยก็เหมือนก็หมออย่างเงี้ยเขาก็ชำนาญเขาชำนาญภาษาแตก็ชำนาญภาษาชำนาญโลกัวใจก็ชำนาญโลกัวใจทีนี้เราชำนาญในการที่เราจะต้อง เราทำงานใช้ชีวิตของเราให้มันเป็นประโยชน์เราก็จะต้องทำจิตเพาะนั้นให้เข้าใจว่าเราทำจิตสงบเมื่อไดเพราะวางพุโโมานั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าผู้ที่ทำสมาธิเนี่ยไม่เคยจะมีความทุกข์ร้อนนอนเือจากนั้นก็ยังแนะน,นำคนอื่นได้อย่างนี้เป็นตน้นเพราะฉะนั้น หลวงพ่อจึงจะพยายามอธิบายผู้วันนี้เดี๋ยวไปที่ลาลัดไปที่ยุสันและไปที่บ้าใหม่สวัสดี